ร้าน Valkyrie Shop ร้านบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Shinobi Life rate ราคาดูได้ที่แฟนเพจนี้เลยเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจด้วยนะ สนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม และยังมีบริการกด game pass และผลใน Blox Fruits อีกด้วย และยังมีบริการรับกดเพชรอีกด้วยนะ สนใจลิงก์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมแล้ววันนี้นะครับทุกคนนะครับผมก็ได้มาอยู่นะครับผมในหน้าเกม Roblox นะครับแล้วก็มาอยู่กันใน map Two Piece นะครับผมทุกคน <laughs> แค่หน้าปกกูก็เพลียแล้วก็นะครับเกมนี้นะทุกคนก็เป็นเกมนะครับของคนไทยนะครับทุกคนก็ผมเห็นหน้าปกแล้วผมท้อว่ะทุกคนเกมของคนไทยเนี่ยทุกคนแต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าแม่งค่อนข้างที่จะปั่นเลยทีเดียวนะครับเพราะผมเห็นจากการที่ทำปกเกมมาเนี่ยโอ้โหแบบว่าโคตร god เลยนะครับทุกคนแล้วก็ดูที่คำว่า วันพีนะทุกคนดูดิโอคือแบบขีดแดงออกแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่แบบทูเข้าไป <laughs> โคตรง่ายคือแบบนี้อาจจะเป็นแบบชิวๆนะครับทุกคนก็ชิวเกินนะครับก็มาก็ชื่อเต็มก็คือ Two Piece เกมเหลี่ยมๆนะครับโอ้โหชื่อก็กินขาดแล้วนะครับทุกคนก็สุดจริงสุดจริงนะครับตอนนี้ก็มีอัปเดตนะครับผมถามว่าอัปเดตอะไรบ้างมั้งนะครับอันนี้ก็เมืองใหม่นะครับทุกคนก็มีอะไรเนี่ยมีบอสเหรอ Devil Fruit นะครับไอกับแมกมาเอ้ยมากุไม่ให้มากุนี่ผลอะไรผมจำไม่ได้นะครับผมแล้วก็ Mobile Button Drop Item สามารถ drop ของในโทรศัพท์ได้เหรอ น่าจะใช่ครับ แล้วก็ผลปีศาจแล้วทุกคนก็จะเกิดทุกๆ30นาทีนะครับผม Dark Sword บิเซโตกุระอะไรนะซาเบอร์เซเบอร์เซเบอร์แล้วก็เซเปอร์เซเปอร์อะไรเนี่ยก็ฮาคิทุกคน โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มาดูด้าน game pass โอ้โห game pass โอ้โห game pass ตั้งแต่ผมเล่นทุกเกมมา game pass เกมนี้เป็น game pass ที่สวยที่สุดทุกคนปรบมือ สวยจริงๆนะครับทุกคน game pass เกมนี้เนี่ยผมนี่ยกให้เป็นที่หนึ่งของวงการเลยนะครับผมทุกคนโอเคก็ดูครับผมโอ้โหรูปเบคอนนะครับแล้วก็ถือดาบโยรุนะครับโอเคทุกคนเราก็ซื้อไปเลยนะครับสนับสนุนเกมเขาหน่อยละกันก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันนะก็ซื้อไปเลยนะครับแล้วก็อีกอันก็น่าจะฮาคิราชาเลยหรือเปล่านะครับทุกคนก็น่าจะใช่นะครับกด buy ไปเลยทุกคนพอดีว่ามีตังค์อะครับก็เติมมาครับทุกคนโอเคก็มาทุกคนก็ผมก็ได้ซื้อ VIP ไปแล้วแหละก็ลองเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับก็งงๆนะเหมือนกันนะครับผมแต่เราก็ลองเข้า VIP ไปแล้วกันครับ VIP ก็ไม่แพงทุกคน10 Robux ครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็เข้า VIP ไปเลยละกันนะครับทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในเกมเลยครับผมโอ้โหปกเกม Two Piece โคตรเท่มีการยื่นน้ำให้ด้วย <laughs> ทุกคนมันเท่จริงๆนะเว้ยโอ้โหทุกคนโอเคครับก็มีเข้ามานะทุกคนก็อาจจะงงหน่อยทุกคนก็กด set spawn ไปตรงนี้นะครับโอเคแล้วเราก็เดินครับอันนี้ก็เป็นเกาะแรกเนาะก็จะมีกล่องนะครับเกิดมากมายไก่กองเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล่องเงินกล่องทองแล้วก็กล่องไม้นะครับเนี่ยกล่องทองจะเป็นประมาณนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเก็บกล่องทองไว้ได้เงินเท่าไหร่ครับนี่เรียบร้อยก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับผมโอเคแล้วก็หาทางขึ้นครับคือทางขึ้นแม่งไม่มีเว้ยถ้าลงมาแล้วทุกคนแม่งขึ้นยากมากๆโอเคเราก็ต้องรีตัวตายไปนะครับทุกคนคือเกมนี้กูตายง่ายมากเลยโอเคมาดีกว่าทุกคนก็ตรงนี้ก็จะมีจุดซื้อดาบนะครับก็ราคาก็ 5,000 โกนะครับผมทุกคนนะเอ้ย ตรงนี้อะไรอุ้ยมีกล่องทองทุกคนเก็บกล่องทองฟึบวิธีดักควายเฮ้ยมึงด่ากูเหรอเฮ้ยต่อยเป้าต่อยเป้าเดี๋ยวงัดเดี๋ยวงัด นี่เหรอดาบโยรุแห่งเกมนี้ว้าวโหดาบโยรุ <laughs> ทุกคนคิดสภาพที่มันเป็นแบบว่าเคียวเกี่ยวข้าวแล้วก็ใส่ด้ามงองง้อยเข้ามาทุกคนมันไม่รู้ว่ามันอะไรไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเกมตรงนี้ก็ได้เป็นที่ restat นะครับทุกคนก็สำหรับแก้ bug reset stat และ level ทั้งหมดคืออธิบายมาก็ไม่เข้าใจนะทุกคนมันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคเรามารับ quest ตรงนี้ดีกว่านะครับผมโอเคครับผมกดรับ quest ไปเลยทุกคน quest เนี่ยก็ได้ EXP นะครับ500แล้วก็ได้เบรี300นั่นเองนะครับทุกคนเอ้ยแต่ผมพูดถึงฮาคิแล้วทุกคนผมก็ยังไม่ได้ลองใช้ฮาคิเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวลองใช้ฮาคิก่อนนะครับไม่รู้ว่ากดปุ่มตัวอะไร N เหรอ M M เหรอผมกด M ไปแล้วทุกคนเอ้ยเลือดเพิ่มไปเท่าไหร่อ่ะเอ้ยเยอะอยู่ทุกคนกดไปแล้วว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เอา เอ้ยจะตายจะตายจะตายจะเอ้ยฟัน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 นี่โอ้โหทุกคนดาบโคตร OP ดาบโคตร OP ผมบอกเลยครับต่างจากคาตานะธรรมดามากทุกคนดูคาตานะธรรมดาฟันครับโอ้ฟันทีกูนึกว่าเอาสีมาทาบ้านทุกคนคือมันต่างกันมากครับดูดิโอ้โหนี่กวัดแกว่งดาบแบบชุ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 บตัดมาที่คาตานะเงี้ยวเงี้ยวโอ้พอทีครับผมคือมันต่างกันเยอะมากเลยนะครับโอเคแล้วก็รับ quest แล้วเราก็อัพ stat ไปครับคือดาบแม่งโกงจริงทุกคนใครเติม50 Robux คือมึงสามารถเป็นเทพได้เลยเว้ยโหฟาร์มแบบว่าสบายๆครับผมวิ่งไล่ฟันงี้เลย quest นี่ไม่ต้องรับก็ได้มั้งแล้วคือเกมนี้ผมอยากจะรู้ว่าไม่มีวงไม่มีวิ่งหรือไม่มีอะไรเหรอครับผมรู้สึกว่ามันเดินง่อมหน่อมแนมหน่อมแนมมานานแล้วมันจะมีแบบว่าวิ่งให้หน่อยตายอ่ะโอ้เกมนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเพลียๆนะแล้วมีใครยืนอยู่ตรงนู้นนะทุกคนเห็นไหมครับนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหมนะใครยืนอยู่ตรงนั้นวะยืนอยู่ไกลๆตรงนู้นน่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองฟาร์มไปสักนิดนึงนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมว่าเกมนี้ก็ถามว่ามันก็ดีไหมมันก็ใช้ได้นะผมสำหรับฝีมือคนไทยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าใครเติมดาบนี้ไปนี่แม่งโคตร god เลยนะครับคือแม่งดูทุกคนดูเขาฟันครับจุ๊บจุ๊บโอ้โห แม่งฟันโคตรเร็วอ่ะทุกคนดูดิเนี่ยดูดิฟึบ ฟึบ ดูดิฟันเร็วโคตรอ่ะแล้วกดตัว M นะครับแล้วมันก็จะทำอะไรไม่รู้เหมือนมันจะใช้ฮาคีมั้งแต่ผมรู้สึกว่าไม่เห็นมีฮาคีเลยทุกคน กดไปแล้วคือเลือดผมเด้งมาประมาณ 200,000 ใช่ไหมหรือ2 ล้านวะนั่นแหละทุกคนประมาณนั้นนะครับ ทุก <gasps> คนครับเมื่อกี้ผมนะครับไปเผลอกด drop item นะทุกคนแล้วแม่งไป drop โอ้โหไป drop ฮาคินึกว่าฮาคิผมจะหายแล้วนะโอเคก็กด M คือจะบวกเลือด 2M นะครับทุกคนคือแม่งโกงชิบหายเลยทุกคนเอ้ยกด N ใช่ไหมเพิ่มเลือด 2M นะครับคือผมไปดูที่เขาบอกเนี่ยทุกคนวิธีใช้ได้เดี๋ยวเราไปดูวิธีใช้ทุกคนวิธีใช้เนี่ยคือว่ากด Y นะครับกด M ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเลือดนะครับเห็นไหมมันก็มีเลือด 2M อะไรเงี้ยทุกคนกด N นี่ไม่รู้นะไม่น่ามีครับหรือกดเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ผมงงหมดแล้วกด Y ไหมทุกคนใช่ป่าวะเดี๋ยวลองดูไม่รู้ทุกคนผมใช้ฮาคิไม่เป็นนะทุกคนครับ <laughs> ผมใช้ฮาคิไม่เป็นไม่รู้ว่ากดปุ่มไหนทุกคนหรือคีย์บอร์ดกูพังวะมันกดไม่ติดอ่ะคือกด N อ่ะแม่งเลือดบวกมา 2M นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ากดตัวอะไรทำให้ฮาคิสังเกตมันไม่ใช่ฮาคิสังเกตสิฮาคิราชันนะครับผมไม่รู้ว่าเยเคมี skill ดาบด้วยโยรุโคตรเท่โหเลือดหายไป 2M ก็รู้สึกจุกๆอยู่นะเนี่ยมาดิไอพวกมอนมาจะสู้อ่ะนี่รู้จักไหมดาบโยรุอ่ะรู้จักไหมนี่เป็นไงล่ะเป็นไงอูตายเหี่ยวยังฟันไม่ได้เท่านี้ยังฟันเร็วไม่ได้เท่านี้ กูเก่งมาจากไหนเนี่ยโอเคทุกคนก็ map นี้นะครับก็เป็น map วันพีชคนไทยนะครับทุกคนก็ใครที่อยากเล่นเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับถ้าไม่ลืมนะครับผมโอเคก็ map นี้เป็น map ที่ผมคิดว่าสุดเพียที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมานะทุกคนแล้วก็โอ้โหกล่องนี้แบบคือเกิดอย่างเงี้ยแล้วก็เด้งอย่างเงี้ยทุกคนก็เป็นเกาะเกมที่แบบว่าสุดเพียแล้วก็กล่องสุดเพียมากๆนะครับก็มีหลายเกาะมากเลยเดี๋ยวผมก็ต้องขออนุญาตไปฟาร์มวิวก่อนครับทุกคนฟาร์มวิวครับคือเกมเนี้ยทุกคนวิวตัน 5,000 นี่แล้วกูเพิ่งฟาร์มได้11วิวแล้วเล่นมาตั้งนานแล้วด้วยจะตันหรือเปล่าเนี่ยชาติเนี่ยทุกคนนะครับโอ้โหแล้วมีเกาะโคตรหลายเกาะแต่ว่าเกาะก็ไม่ไกลกันมากเนาะถือว่าสบายๆเลยนะครับในการเดินทางนะครับผมเอาละทุกคนก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครแบบว่าอยากให้ผมหา map สุดเพียมาเล่นอีกแล้วก็ทำคลิปแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปไปเลยครับแต่ว่า map นี้เดี๋ยวผมก็จะมาสอนอะไรหลายๆอย่างเนาะว่าดูจากทรงแล้วแม่งค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ไม่น่าจะมีใครแบบเข้าใจนะครับผมมันไม่ใช่ไม่เชิงไม่มีหรอกมันก็มีแหละส่วนน้อยครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปให้แบบคนส่วนมากได้รู้กันแล้วกันครับโอเคก็เจอกันคลิปหน้าทุกคนฝากกดไลค์ด้วยครับบ๊ายบายครับเจอกันเงอะ